เตรียมทุกท่านพบกับนักร้องหนุ่มบ้านนอกคอกนา เขามีนามว่า ไอ้ควายเอ๋ย วันนี้มาด้วยบทเพลง สวยจนล้น เชิญทุกท่านรับชมณบัดนี้
สวยจะล้น ไปคนเอามาจากไหน แม่จึงสวยบาดใจ สวยกว่าใครในผืนธานิน สวยทั้งตัวทุนหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงส์ลงดิน มาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อว่าคุณแผนคนนั้น จะหอบจอมขวัญไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกิน บังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ซ้ำไว้ จะเป็นของใครชายได้โชคดี วิ